Good morning เขาใหญ่กำลังจะไปกับวันนี้แล้ว นะครับ โอ้ เขาใหญ่ในวันนี้ธรรมชาติงดงาม งดงามเช่นเดิม
ขี้ช้างอีกแล้ว
นะครับสิ่งแรกที่เราเจอขณะนี้คือ ขี้ช้างนะครับ
เมื่อวานนี้มั้ง
ที่พี่หลับเขาฝากไว้ให้ดูเมื่อวานเราเจอพี่หลับยืนทานอาหารอยู่ข้างถนนตรงนี้ นะครับช้างใหญ่งาสวยนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นทางลงแล้วหลังจากเมื่อคืนเรามาค้างคืน หนึ่งคืนและชุ่มฉ่ำฝนตกทั้งคืนเลย
นี
โอ่
นัก้ท่องเที่ยวขี่จักรยาน
เจอนักปั่นเจอนักปั่นเจอนักปั่นนะครับ
ทีมนักปั่น
โอ้ย นักปั่นไม่หลบให้เราเลย
ให้เขาไปก่อน
เราก็ไม่เป็นไรให้นักปั่นไปก่อนนะครับมีน้ำใจกันบนท้องถนน น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะ คนไทยปะไม่ใช่ เป็นต่างชาตินะเห็นนะ
คนเนี้ยฝรั่ง
โอเค
คนหน้าก็ฝรั่ง
เขาคือบักซิดา โอ้เราจะถึงเนินที่สวยที่สุดแล้วของเขาใหญ่นะ เดี๋ยวขอแซงไปก่อนนะจ๊ะ bicycle ว้าวลงเนินแล้ว ลงเนินแล้ว โอเค ขอเข้าเลนก่อนนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอย่าประมาทความเร็วจำกัดไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
นี่80 60สินี่เลย 60
60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอย่า เร็วกว่านี้ เผื่อเจอพี่ช้างน้องช้างพี่เก้งกวาง พี่ลิง จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
นี่เป็นสอง
ระวังสัตว์ข้ามถนนด้วย โอ้ยใบเอาก่อนลูกระนาดตรงนี้นะอีกเนินหนึ่งอุ๊บอุ๊บโอ้ ถ่ายรูปกันไปใหญ่เลยโอ้ถ่ายใหญ่เลย สวยจริงๆเลยนะครับต้นไม้ธรรมชาติ สวยสดงดงามทริปนี้ก็ หลังจากโควิดรอบที่แล้วรอบนี้เราก็มาเพิ่งมานะ โอ้
เบาตอนนี้ลงแล้ว
ครับ
30
สวยธรรมชาติสวยงามมาก
หมดแล้ว
ป่าเขาใหญ่นะครับอย่าเกิน60 กิโลเมตรนะ ตรวจจับความเร็วนะครับตอนนี้มีการตรวจจับความเร็วแล้วนะถ้าเร็วเกิน60 กิโลเมตรอาจจะถูกปรับนะครับตามกฎหมายพรบพืชพันธุ์ และธรรมชาตินะ ของกรมป่าไม้นะใช่ไหมกรมทรัพยากรใช่ไหม กรมอะไรเนี่ย
กรมทรัพยากรธรณี
กรมทรัพยากรธรณีป่าไม้
ป่าไม้
นะ
มั่ว
มั่วไปได้อีก
เบาเบาเบา
เข้าโค้งก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเฟิร์น
แล้วบอกว่าไม่เกิน60เอาเบาๆ
มุมที่สวยเมื่อกี้นะ
รถคันแดงนั้นมาสวยเลย
รถแดงแรงฤทธิ์นะครับคันนี้
ป้ายแดงด้วย
โอ้โห
ฮอนด้า
นิสสัน GTR เปล่า พบขี้ช้างนี่นะครับหนึ่งกองใหม่ๆเลย
เจอ
จะว่าต้องเชือกใหญ่ตัวใหญ่แน่ โอ
จะลง
้ เริ่มลงเนินอีกแล้วครับเนินสวยๆ กับป่าไม้ที่เกาะกิ่งก้านกันเป็นซุ้มอุโมงค์ให้เราได้ชื่นชม
เอา
โอ้ good
เบาเราต้อง 60เราต้อง
beautiful ฮะ
นี่เรา80
มันเป็นทางหลังส่งพอดีก็เลย80นิดนึงแล้วก็เหลือ60เท่าเดิม โอ้ยขึ้นเนินมาแล้วลงกำลังจะลงเนิน เจอนักปั่นนะฮะเสื้อแดงโค้งนี้ ใจกล้ามากเลยขึ้นเขา ไม่กลัวช้างด้วย
อืดมา
มาเป็นกลุ่มนะครับเป็นทีม
อายุเยอะอืด
โอเค ธรรมชาติสวยงามเสมอ ทุกครั้งที่มาเยือน
ข้างหน้ามีรถมา ข้างหน้ามีรถมานะคะ เบา ใคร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 วิ่ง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 
โอ้เจอไก่ป่าครับพี่น้องต้องเบานะไก่วิ่งผ่านไปแล้ว
วิ่ง
ความอุดมสมบูรณ์ยังดีอยู่มากเลยนะ เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของประเทศไทยเรานี่นะครับ
มรดกโลก
มรดกโลกด้วยสวยงามมากเลยโอเคไปกันต่อเลยครับ เก็บวิวธรรมชาติบรรยากาศเส้นทางขากลับวันนี้นะ โอ้ ไปขึ้นเดินต่อเนินสูง เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะสวยมาก
60 60
60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต้องเน้น ความเร็วอย่าเกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเคมีเฟิร์นสวยๆริมทางให้ดูด้วย โอเคนะครับทริปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ โอ้ทริปนี้ก็สนุกสนานกันจังเลย ธรรมชาติร่มรื่นอากาศดีทั้งปี ต้องที่เขาใหญ่มรดกโลก
จักรยานมา
เจอนักปั่นอีกหนึ่งคนอีกแล้ว
แนวเฟิร์นด้านข้าง
เดี๋ยวจะเลี้ยวทางโค้งนะครับจะมีเฟิร์นป่าสวยงามมากเขียวขจี เฟิร์นป่าสวยงามมากเลยด้านนี้นะครับขวามือ ด้านนี้ขวามือ
แล้วค่ะออก
นี่โอเค อ่ะเก็บบรรยากาศหอมปากหอมคอหอมปากหอมคอนะครับ อย่าความเร็วอย่าเกิน60 กิโลเมตรนะครับ เอ๊ะข้างหน้ามีอะไร ลิงหรือเปล่า
หมด
สะพาน
หลักกิโลเมตร
กดย้ายก่อนกดย้ายก่อน